นี่คือเรื่องราวที่น่าตกใจและสร้างความฮือฮาในวงการราชการไทย ผู้กองแคทหญิงคนหนึ่งถูกบังคับให้ลาออกจากตำแหน่งสำคัญหลังจากที่การย้ายงานของเธอถูกปฏิเสธอย่างไม่คาดคิดแต่ยังไงก็ตามเรื่องยังไม่จบแค่ตรงนี้เพราะมันเผยให้เห็นถึงความซับซ้อนในระบบราชการที่หลายคนอาจไม่รู้จัก ลองนึกภาพดูสิครับร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเบ็ญจะปักซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษตำแหน่งที่รับผิดชอบในการดูแลการปกครองและบริหารงานในระดับอำเภอแต่หลังจากนั้นเธอได้ขอตัวไปช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในภาคนิติบัญญัติของประเทศแต่ปรากฏว่ากรมการปกครองกลับไม่อนุมัติคำขอนี้เลยซึ่งส่งผลให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอย่างกว้างขวางเพราะหลายคนมองว่ามันเป็นการอิดออดโอกาสในการพัฒนาตนเองของข้าราชการหญิงคนนี้ และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มดราม่ามากขึ้นหลังจากเผชิญกับอุปสรรคนี้ผู้กองแคทอาทิติยาได้ตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกจากราชการไปยังอธิบดีกรมการปกครองโดยมีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่เธอได้เปิดใจหลังยื่นลาและเข้ารายงานตัวกับผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษแล้วตามลิงก์ข่าวจากไทยรัฐ https://www.thairath.co.th/news/location/2886579 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความเสียใจที่เธอต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ แต่รอเดี๋ยวก่อนครับเพราะนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องและนี่แหละคือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปไม่ใช่ว่าการลาออกจะง่ายๆแบบนั้นหรอก ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 กรมการปกครองได้ออกคำสั่งอนุญาตให้ข้าราชการลาออกจากราชการโดยอ้างอิงตามกฎหมายสำคัญหลายฉบับเพื่อให้กระบวนการนี้เป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใสเช่นมาตรา 57 และมาตรา 109 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิทธิในการลาออกสำหรับข้าราชการพลเรือนรวมถึงพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 และระเอ บียบกุมภาพันธ์ว่าด้วยการลาออกจากราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญพุทธศักราช 2551 ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนและเงื่อนไขต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลาออกแบบทันทีทันใดที่อาจส่งผลเสียต่องานราชการนอกจากนี้ยังมีคำสั่งกรมการปกครองที่ 610 2568 ที่มอบอำนาจให้รองอธิบดีปฏิบัติหน้าที่แทนอธิบดีในการอนุมัติเรื่องเหล่านี้ ในบัญชีรายละเอียดของคำสั่งนี้มีชื่อของร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเบ็ญจะปักซึ่งดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอหรือเรียกอีกอย่างว่าเจ้าพนักงานปกครองที่ทำการปกครองอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษให้ลาออกอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2568 โดยมีหมายเหตุระบุว่าเพื่อไปประกอบอาชีพอื่นซึ่งอาจหมายถึงการหันไปทำงานในภาคเอกชนหรือหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ราชการเพื่อให้เธอได้พัฒนาตนเองต่อไป ตอนนี้เรื่องราวนี้ทำให้หลายคนสงสัยและถกเถียงกันมากขึ้น จริงๆ แล้วการปฏิเสธการย้ายงานของกรมการปกครองเป็นการตัดสินใจที่ยุติธรรมหรือไม่ มันสะท้อนถึงปัญหาในระบบราชการที่ขาดความยืดหยุ่นหรือเปล่า หรือบางคนอาจมองว่ามันเป็นความพยายามในการรักษาสมดุลในองค์กรแต่ที่น่าสนใจคือ และนี่คือจุดที่อาจทำให้ทุกคนเห็นต่างกัน มีเสียงวิจารณ์ว่าการกระทำนี้ส่งผลต่อความเท่าเทียมทางเพศและโอกาสของผู้หญิงในสายงานราชการหรือไม่ เพราะในยุคที่เราพูดถึงการส่งเสริมผู้หญิงในตำแหน่งสูงๆการปฏิเสธเช่นนี้ดูเหมือนจะขัดกับแนวโน้มดังกล่าว คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ล่ะ มันเป็นกรณีที่แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการปฏิรูประบบราชการไทยหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องส่วนตัวที่ถูกปัดฝุ่นให้กลายเป็นประเด็นใหญ่ มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับ เราสนใจฟังทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและฝั่งที่เห็นต่างเพื่อให้การสนทนากลายเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้น